มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2559 เวลาประมาณ 12:45 น.คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์เหนือเพชรกีล่าสปอร์ตมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างเตี้ยส้นถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องหมัดออกได้รุนแรงเตะขาเจาะยางได้ดีอาวุธมวยหนักแรงทุกลูกต้นต้นมีโอกาสได้นับได้น็อกเข่าในพอได้ปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวเหลี่ยมเชิงมวยดีแต่การยืนระยะมองว่าเป็นรองปลายปลายไม่น่าจะต้านได้ จะแพ้จงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่าเตะซ้ายและขวาได้หนักหน่วงรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงต้นต้นไม่โดนนับน็อกปลายปลายบทเบียดกันยังมองว่าดูดีกว่าแต่อาวุธมวยช้ากว่า คู่ที่2มวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ก้องศักดิ์ สส.ปกรณ์พรสุรินทร์มวยจังหวะเตะต่อยแข้งขวาออกได้รุนแรงหนักหน่วงต่อยขวาดีเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงท่าทรหดอาวุธมวยหลากหลายเหลี่ยมเชิงมวยดียืนระยะได้ดี จะชนะไม้โทศิษย์กำนันใหญ่มวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบอาวุธมวยหลากหลายแต่อาวุธมวยมองว่าช้ากว่าคู่ชกเหลี่ยมเชิงมวยดีแต่สภาพร่างกายโดนต่อโดนมองว่าเป็นรอง